ดังนั้นเกมที่เขาวางเงื่อนไขไว้ ไม่ว่าจะเป็นใบเหลืองใบส้มใบแดงใบดำนี่ก็จะถูกนำมาใช้จะไม่สามารถทำ อันตรายใดๆกับว่าที่สสของพรรคก้าวไกล ดังนั้นเกมที่เขาวางเงื่อนไขไว้ ไม่ว่าจะเป็นใบเหลืองใบส้มใบแดงใบดำ นี่ก็จะถูกนำมาใช้ ซึ่งใบเหลืองใบส้มใบแดงใบดำนั้นจะไม่สามารถทำ อันตรายใดๆกับว่าที่สสของพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะระบบเขตเลือกตั้งหนึ่งร้อยกว่าคน หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสามคนนั้น ไม่มีผลครับเพราะการหาเสียงของพรรคก้าวไกลหนึ่งไม่ซื้อเสียง สองไม่ได้ไปโจมตีใส่ร้ายสามก็เดินไปพบปะ บางคนก็เดินบางคนก็ปั่นจักรยานไปบางคนก็แห่รถกราบไหว้ไปดังนั้นการจะใช้ใบเหลืองใบส้ม ใบแดงใบดำ ไปจัดการผู้สมัครสสของ เพื่อไทยโดยเฉพาะระบบเขตเลือกตั้งเนี่ยยาก อาจจะใช้ใบเหลืองใบส้มใบแดงใบดำไปจัดการพรรคเพื่อไทยเนี่ย มีโอกาส ซึ่งก็มีหลายคนที่กระทำการ ให้มันมีหลักฐานดังที่มีเรื่องมีราวกัน นอกจากการใช้ใบเหลืองใบส้มใบแดงใบดำแล้ว เรื่องหนึ่งที่จะถูกนำมาใช้ นั่นคือเกม การร้อง ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ แต่ผมต้องบอกท่านทั้งหลายครับ จุดจบของแต่ละเรื่องแต่ละราวนั้นจะจบไม่เหมือนกัน จุดจบเรื่องใบเหลืองใบส้มใบแดงใบดำ จะจบอยู่ในขบวนการยังมีการเลือกตั้งอยู่ ใช้กลยุทธ์ในการยุบพรรค ก็ยังมีรัฐสภาอยู่ ใช้กลยุทธ์ในการตัดหัวหรือล้มพรรคก้าวไกลยุบพรรคเพื่อไทยตัดหัวพรรคก้าวไกล ก็ยังมีรัฐสภาหลังการเลือกตั้งอยู่ แต่ถ้าเดินเกม ไป ให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ สุดท้ายของเกมให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ คือ การรัฐประหาร นี่ต้องบอกท่านทั้งหลายให้ชัดเจนอย่างนี้นะครับ ถ้าฝ่ายอำนาจปัจจุบัน ก็คือฝั่งพลเอกประยุทธ์ฝั่งพลเอกประวิตรสมุนบริวารทั้งหลายที่กำลังเป็นนักร้องนักชงอยู่ตอนนี้เนี่ย เล่น การเมือง เอาชนะโดยการใช้ใบเหลืองใบส้มใบแดงใบดำ เล่นเกมยุบเพื่อไทยเล่นเกมตัดหัว หรือล้มพรรคก้าวไกลหลังจากตัดหัวพรรคก้าวไกลแล้วเนี่ย เกมยังอยู่ในระบบรัฐสภาแต่เป็นรัฐสภา ที่ กลุ่ม สืบทอดอำนาจคุมเสียงส่วนใหญ่ แต่ถ้าเขาเล่นเกมเลือกตั้งเป็นโมฆะ ให้ท่านทั้งหลายไปเขียนคำตอบสุดท้ายไว้ในเกมนี้ว่ารัฐประหาร นี่คือเราต้องรู้เขา เพราะเรารู้เราแล้วเนี่ย รู้เราก็คือพี่น้องประชาชนต้องการที่จะเปลี่ยนรัฐบาลต้องการที่จะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีและมีความไว้วางใจที่จะส่งนักการเมืองที่เป็นนักต่อสู้จริง นั่นคือพรรคก้าวไกลเข้าไปเป็นพรรคลำดับหนึ่งเพื่อให้จัดการกับขบวนการการสืบทอดอำนาจของเผด็จการทหารระบอบประยุทธ์ประวิตรนี่ให้มันสิ้นซาก เราก็ทุ่มเทกันคนไปเลือกเกือบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศนะ ท่านทั้งหลายครับนั่นคือการ ร่วมแรงร่วมใจของคน ทั้งประเทศ มวลชนที่ออกมาเลือกพรรคก้าวไกลเลือกพรรคเพื่อไทย ซึ่งก็ต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลเป็นหลักครับ มวลชนนี้เป็นดั่งผนังทองแดงกำแพงเหล็ก เป็นดั่งผนังทองแดงกำแพงเหล็กที่โอบอ้อมปกป้องเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ นี่คือสิ่งที่เขาแสดงเจตนารมณ์ออกไปแล้ว ผนังทองแดงกำแพงเหล็กนี้มีพลังมหาศาล ไม่ว่าจะมีอาวุธไม่ว่าจะมีรถถังมีปืนกลอะไรถ้าเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชน ยังคงเป็นอย่างนี้อยู่ อำนาจเถื่อนจากปากกระบอกปืนก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงเจตนารมณ์นี้ได้ นี่คือสิ่งที่ เรากำลังปฏิบัตินั่นคือเรารู้เรา ส่วนรู้เขาเราก็ต้องดูว่าเขาจะทำอะไร ท่านทั้งหลายครับ หกสิบวันอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น นับแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมนั้น จะเป็นหกสิบวันอันตรายที่มุ่งเป้า ไปที่พรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่ง มีการนัดหมายกันเมื่อคืนระหว่างพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรต้องการจะปรึกษาหารือกัน หลังผลการนับคะแนน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางข่าวออกมาว่ามีการนัดหมายกันเรียบร้อยแล้ว คาดหมายว่าไม่เจอกันวันนี้ ก็เจอกัน ในวันต่อไปก็คือวันพรุ่งนี้ วันนี้หรือวันพรุ่งนี้ พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรจะต้องได้นั่งคุยกัน แล้วถามว่ามันยากไหมที่เขาจะคุยกันมันไม่ยากครับ เพราะ บ้านของพลเอกประยุทธ์ ในค่ายทหารนั่นห่างจากที่ทำการของพลเอกประวิตรไปไม่กี่ร้อยเมตร เขาก็นั่งรถแล้วก็เลี้ยวเข้าบ้านแล้วก็คุยกัน